ลูกสุขภาพแข็งแรง เป็นลูกที่ดีของพ่อกับแม่นะคะ โอเคค่ะ มีความสุขมากๆครับ
เด็กดีมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จทุกอย่างเลยเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ด้วยนะคะ แล้วก็ให้หุ่นดีกว่านี้นิดนึง โอเค
สามสี่ Happy Birthday มีความสุขมากๆ ตั้งใจเรียน เรียนเก่งๆ เป็นเด็กดี คิดอะไรสมปรารถนา ขอให้ได้ที่หนึ่งอีกนะคะปีนี้ เพียงเพียง
นะนะขอให้น้องมีสุขภาพแข็งแรงเป็นเด็กดีเรียนหนังสือเก่งๆให้ได้ที่หนึ่งทุกปีอายะเดี๋ยวพวกพี่มา
โอมีสุขภาพที่แข็งแรง เป็นเด็กดีแบบนี้ตลอดนะคะ แล้วก็เรียนเก่งอยู่แล้วก็ให้รักษาสภาพไว้นะ มันขยันศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะ โอเค
Happy birthday นะลีโอกี่ขวบแล้วลูก โอ้ยสิบขวบ
ขวบ สุขสันต์วันเกิดนะลูกนะ
ค่ะน้องลีโอเป็นคนดีเป็นคนเก่งอยู่แล้วนะคะ ขอให้รักษาความดีความเก่งแบบนี้ไปเรื่อยๆเป็นเด็กดีนะคะ
เรียนเก่งๆนะ แล้วก็เป็นเด็กดีของพ่อแม่ของคุณครูนะคะ ครับผม
เก่ง เป็นเด็กดีของพ่อกับแม่ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเข้าใจไหมครับอ่าแล้วก็เป็นคนดีของสังคมนะ สุขสันต์วันเกิด Happy Birthday สุขภาพแข็งแรง เรียนเก่งๆ เป็นคนดีของทุกคนของพ่อของแม่นะลูกนะ โอเค
ให้โย สุขภาพแข็งแรงเรียนเก่งๆ แล้วก็ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจอยากเป็นอะไรก็ให้ได้เป็นนะคะ ขอให้เป็นที่รักของทุกคนนะครับ
To you, wishing you happiness always นะ Have a good luck and many meeting very good for you. Happy, okay.
สุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็เรียนหนังสือเก่งๆ และเป็นที่รักของทุกคนนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ
หล่อๆน่ารักตลอดไป